สวัสดีครับ ผมวิทย์ลาหู Infinity Host มาด้วยรักและห่วงใย มาด้วย mini heart นะครับผม โอเคนะผม วันนี้เราก็มาพูดถึงเกี่ยวกับกล้วยอย่างเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ประทับใจนะครับผม ที่เราทำเพื่อชุมชนนะครับผม ผ่านสิ่งที่เรารักนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็ยังไม่ไปไหนนะครับผม วันนี้ก็มาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องกล้วยนะครับผม ก็ EP ที่ประมาณ EP ที่ 2 EP ที่ 3 นะครับผมก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับทฤษฎีระบบไปนะครับผมว่าทฤษฎีระบบนั้นมีขั้นตอนอะไรบ้าง มีอะไรบ้างนะผมก็ได้พูดไปนะครับผม ก็ทฤษฎีระบบนะครับผมก็ได้พูดไปเรื่องที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับผม ที่เป็นคลิปวิดีโอนะผมก็มี input แล้วก็มี output ด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับผมเราก็มาพูดถึงเกี่ยวกับ feedback ของการทำธุรกิจของเรานะครับผมในวันนี้นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็ได้พูดถึง feedback นะครับผมของการทำธุรกิจในครั้งนี้นะครับผมก็เป็นความประทับใจของนักธุรกิจกล้วยนะครับผมที่ได้ทำการค้าขายกับคนในชุมชนผมนะครับผม แล้วก็ทำให้เขานั้นประทับใจนะครับผมก็ได้ส่งคลิปวิดีโอนะครับผมอย่างเช่นเคยนะผมก็เหมือนอย่าง EP ที่ 6 นะผมก็ได้ส่งคลิปมานะผมแล้ว EP นี้ก็ส่งคลิปมาให้ผมโปรโมทต่อไปนะผมเพื่อที่จะทำธุรกิจในระยะยาวให้กับชุมชนของผมนะครับผมก็วันนี้นะผมก็มาดูคลิปนะผมวิดีโอที่เขาส่งมานะผมเกี่ยวกับความประทับใจแล้วก็มีการซื้อขายเพิ่มขึ้นนะครับผมก็ตอนนี้ก็มีการซื้อขายเป็นตันแล้วนะครับผมก็ตอนแรกก็ประมาณ 700-800 โลนะครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมาประมาณสักเกือบประมาณตันกว่าๆแล้วนะครับผมก็เป็นสิ่งดีนะผมก็ชุมชนของเราก็ได้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะผมแล้วก็เป็นสิ่งที่ประทับใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือชุมชนของเรานะครับผมก็ได้รับรายได้จากพ่อค้านักธุรกิจกล้วยคนนี้นะผมก็รวมๆนะผมก็หลายรอบแล้วนะผมก็ได้ประมาณเกือบหมื่นกว่าๆแล้วนะผมก็เราก็รู้สึกว่าเราภูมิใจนะผมที่ทำคลิปวิดีโอในสิ่งที่เรารักนะผมแล้วก็ทำให้ชุมชนของเราญาติพี่น้องของเรานะผมก็ได้รับรายได้ผ่านสิ่งที่เราทำนะผมถึงแม้ว่าช่องผมอาจจะเป็นช่องที่ยังไม่ดังมากนะผมก็มีผู้ติดตามแค่100นะครับผมก็ยังแบบมีคนจะสามารถที่จะทำรายได้ให้กับชุมชนแบบนี้ในระดับหนึ่งนะทำให้ชุมชนของเราได้มีรายได้เพิ่มขึ้นแบบนี้ก็โอเคนะผมก็ ในต่อไปนะครับผม เราก็มาดูคลิปวิดีโอที่นักธุรกิจกล้วยมีความประทับใจ แล้วก็ส่งให้ผมโปรโมทต่อไปนะครับผม ไปชมกัน
สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ มาซื้อกล้วยตามนัดหมายนะครับ ก็ตามนัดหมายไว้ก็มารับเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 1 ตันนะครับ โดยประมาณนะครับ ขอบคุณชุมชนมากนะครับ ที่ได้นำกล้วยสวยๆ มาให้เรานะครับ ขอบคุณมากครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ ครับ กำลังกลับ ใส่กล้วย เชียงดาวห้วยลึก มาเชียงใหม่เข้าโรงงาน ตัน 3 ตัน 4 ได้อยู่ หนักเหมือนกันนะ เข้าใจแป๋งรถเด้อ มาใส่เข้าโรงงานด้วยกัน
เป็นยังไงกันบ้างครับผม ที่เป็นคลิปวิดีโอนะผม ที่นักธุรกิจกล้วยนะผมก็ได้ส่งให้มาให้กับผมเพื่อที่จะโปรโมทต่อไปนะครับผม ก็รู้สึกว่ามีความน่ารักนะครับผม ที่ทำธุรกิจกัน แล้วก็มีการพูดคุยกัน มีการสร้างคอนเนคชั่นกันระหว่างเขากับเราอะไรแบบนี้ก็โอเคนะผม แล้วก็ตอนนี้ก็มีข่าวดีนะผม ก็เมื่อวานนะครับผมก็ได้ขอนะผมที่จะทำธุรกิจเรื่องของอะโวคาโดก็มานะครับผม ว้าว อะโวคาโดนะผม ก็เขาก็ได้สั่งว่าอยากได้อะโวคาโด 300 โลนะครับผม ก็ผมก็ได้ติดต่อไปทางบ้านแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ผมอยู่มหาลัยนะครับผม แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือนอกจากการเรียนก็คือเราสร้างคอนเนคชั่นให้กับชุมชนของเรา เราสามารถทำได้นะครับ โอเคนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผม และอยากจะเห็นทำสิ่งดีเพื่อชุมชนแบบนี้ต่อไปนะครับผม ก็ขอคนละ 1 ไลค์ 1 แชร์ 1 ซับสไครบ์นะครับผม เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับวิทย์อาหูคนนี้ต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันอาทิตย์หน้า อุ้ย ไม่ใช่ เจอกัน EP หน้านะครับผม บ๊ายบาย